สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel นะคะ เดี๋ยววันนี้จะพามาชมสวนผักข้างบ้านนะคะ ใช้พื้นที่นิดเดียว พื้นที่นิดหน่อยเองนะคะ มีพื้นที่ว่าง อันนี้เป็น กะเพรานะคะ อันนี้เป็นพริกที่เห็นเล็กๆอยู่นี่เป็นลูกพริกนะคะ กล้าพริกที่เรา หว่านนะคะ ก็เป็นต้นพริกกำลังงามเลยนะคะ ใช้พื้นที่นิดหน่อยนะคะ พื้นที่ข้างบ้านให้เป็นประโยชน์ อันนี้เป็นต้นพริกนะคะ ต้นพริก มะเขือ เห็นไหมคะ มะเขือก็ กำลังติดลูกแล้วนะคะ สุดยอดเลยเราไม่ต้องซื้อเขาเราปลูกเองนะคะ พริกกำลังสวยเลย ค่ะอันนี้เป็นมันเทศนะคะ ปลูกผสมกับผสานกันไปนะคะ มันเทศ แล้วนี้เป็นผักกูด ผักกูดนี่กำลังขึ้นเลยนะคะกำลังออกเลย เป็นผักกูด สุดยอดเลยนะคะ ฝักสวยมากเลย ตอนนี้เป็นผักกูดนะคะกำลังขึ้นเลยกำลังสวยเลยนะคะกำลังแกงเลย ไม่ใช้สารพิษนะคะ ไม่ใช้สิ่งเจือปนอะไรทั้งสิ้นนะคะ ปลูกโดยใช้พื้นที่ข้างบ้าน เป็นผักชีนะคะ เป็นดอกแล้วเนี้ย กินไม่ทันเป็นดอกแล้วนะคะ เป็นผักชี ผักชีนะคะ นี่เป็นกระเทียม เห็นไหมคะ เราปลูกไว้ ปลูกปนๆกันไปนะคะ ใช้พื้นที่ข้างบ้านนิดเดียว ก็มีกินมีใช้นะคะ ค่ะอันนี้นะคะเขาใส่ปุ๋ยนะคะ โดยใช้ขี้เถ้านะคะ ขี้เถ้าที่อยู่ใต้เตาโล่อะไม่ใส่อะไรเลย
แต่ก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ย
เป็นปุ๋ยนะคะ
คือไรเขา
เป็นปุ๋ยขี้เถ้านะคะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลย
ใส่ปุ๋ยอะไร
ปุ๋ยขี้เถ้าที่อยู่เตาโล่
ใต้โล่นะ
ใต้เอาโล่นะคะ
ต้นฝนน่ะ
ก็มาใส่ อันนี้เป็นการใช้พื้นที่ในบ้านนะคะ ปลูกผสมผสานกันไป
ไม่ต้องซื้อ
ใช้พื้นที่นิดหน่อยนะคะ พื้นที่นิดเดียว
แต่ไม่ได้ซื้อหรอก
ไม่ได้ซื้อผักกินนะคะ แล้วก็มีกินมีใช้นะคะ นะ เดี๋ยวมาดูอันนี้เป็นผักชี ผักชีในกระบะนะคะ กำลังงามเลยนะคะ เป็นผักชีนะเพื่อนๆดูนะ เป็นพริกโอ้โหพริกก็กำลังดกเลย พริกสวยเลยนะคะ เป็นพริก นี่เป็นผักกูด โอ้สวยมากเลย มีทุกอย่างเลยนะคะ ใช้ปุ๋ยขี้เถ้า ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลย ใช้ปุ๋ยขี้เถ้าเอามาโรยนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านนี้เห็นไหม ใช้ขี้เถ้าโรยนะคะ ขี้เถ้าก็เป็นปุ๋ย กำจัดเพลี้ยและแมลงนะคะนะ ขี้เถ้าเนี่ยก็เหมือนกับน้ำส้มควันไม้นะคะ มันก็เป็นขี้เถ้า กำจัดเพลี้ยกำจัดหนอนกำจัดแมลงนะคะ ด้านนี้ก็สุดยอดเลยนะคะ เป็นถั่วพลูนะคะเพื่อนๆ ถั่วพลูฝักยาวมากมากเลย นะปลูกทุกอย่างที่กินได้ เป็นถั่วพลูนะคะ เพื่อนๆดู ถั่วพลูต้นเก่า ถั่วพลูนี่ปลูกปีเดียวก็ไปได้หลายปีนะคะ จะไม่ตาย นี่โอ้กำลังอ่อนเลย